มาที่เรื่องราวของประเทศอังกฤษกันบ้างนะคะ เป็นการไป เยี่ยมชมนะคะของเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็ดัชเชสแคทเธอรีนค่ะ เป็นการเสด็จพระราชดำเนินนะคะเยือนเครือจักรภพในแถบทะเลแคริบเบียนค่ะโดยเป็นการเยือนนะคะจากเบลิสประเทศแรก เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษนะคะทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบห้า ปี โดยเครื่องบินพระที่นั่งของเจ้าชายวิลเลียมได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานระหว่างประเทศฟิลิป เอส ดับเบิลยู โกซอนในเมืองเบลิสซิตี้นะคะเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเบลิสซึ่งเป็นชาติขนาดเล็กนะคะบนตะวันตกของอเมริกากลางริมทะเลแถบแคริบเบียนค่ะแล้วก็มีการเสด็จเยือนนะคะไปตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาตามเวลาของท้องถิ่นนั่นเอง ก็เป็นการเสด็จนะคะไปเยี่ยมเครือจักรภพในช่วงที่มีการเฉลิมฉลองนะคะที่พระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองเนี่ยฉลองราชย์นะคะครบ
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบห้า ปีนั่นเองค่ะ